สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายธานินทร์ ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายธานินทร์ ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรี ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการนี้ด้วย นายธานินทร์ ไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นบุตรของนายแหกับนางผอบไกรวิเชียร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ต่อมาเดินทางไปศึกษาต่อด้านกฎหมายณ London School of Economics และสำเร็จเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักเกรอินประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยเอ็ด เริ่มรับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา และเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภา นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ ของประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยได้ริเริ่มมาตรการสำคัญหลายประการเช่นจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส และแต่งตั้งสตรีเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีมาจนสิ้นรัชกาล และได้ปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรีชั่วคราวตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธนินทร์ ไกรวิเชียรได้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุทิศตนเพื่อบ้านเมืองและสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียร มีบุตรธิดาห้าคน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ